นะครับ เดี๋ยวผมเปิดอันนี้นิดนึงนิดนึงนะครับ พอไปดูกราฟของพวกกลุ่มหุ้นที่เรามีในอเมริกา เรามีกลุ่มพลังงานใช่ไหมครับ แล้วก็มีกลุ่มไฟแนนซ์นะ เรามีกองพลังงานแล้วก็มีกองไฟแนนซ์ไง โอ้โห น่าจะน่าจะยิ้มหวานนะฮะ เพราะว่าผมให้เข้าไปซื้อตอนที่มันเริ่มย่อ เค ที Finance นะเออ Finance นะฮะ กลุ่มการเงินอเมริกาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับนะครับ แล้วเช่นเดียวกับกลุ่มพลังงานก็น่าจะขึ้นไม่น่าจะมีอะไร เอส พี เอ็กซ์ Energy นะครับ เนี่ยก็มีเด้งๆขึ้นมาด้วย ฉะนั้นกองทุนรวมที่เรามีอยู่ทั้ง เค ที Energy แล้วก็ เค ที Finance ก็สบายๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยเราก็ผมก็ให้เข้าตัว ที เอ็ม บี ยู เอส Blue Chip ใช่ป่ะ ซึ่งก็เน้นเทคก็ยิ้มหวานจนแก้มปริอยู่ สอง วันนะฮะ ก็น่าจะขึ้นต่อดังนั้นช่วงนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราอยู่ในกองหุ้นอเมริกาไม่น่ามีอะไรนะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่าวันนี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถที่จะลงทุนเพิ่มได้หลังจากที่เกิดเรื่องอะไรนะครับ เมื่อวานมีการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษ ปรากฏว่าก็คงอัตราดอกเบี้ยนะ แต่ว่าเสียงเสียงเริ่มแตกนะ เสียงเริ่มแตกหนุ่มออกมานะฮะ ไม่ใช่ว่าแตกคาปาก เอาไม่ใช่ อันนั้นมันเสียงแตก เอ้ยไม่ใช่ อันนั้นมันแตกในปาก เอาไม่ใช่ คือเสียงแตกอ่ะ <laughs> คือ คือจำนวนผู้โหวต ผู้โหวตเนี่ย เสียงเขาแตกนะครับ จำนวนผู้โหวตเนี่ยเสียงแตกขึ้นนะครับ เอ่อ จากเดิมที่ให้คงอัตราดอกเบี้ย เขาก็เริ่มมีอยากมีบางส่วนเนี่ยอยากจะให้ลดดอกเบี้ยคล้ายๆกับกนง.บ้านเราอะนะครับ เสียงแตกนะครับ ไม่ใช่อย่างอื่นแตกนะ อย่าคิดมากนะครับ ก็เลยทำให้หุ้นอังกฤษเนี่ย ฟุตซี่เนี่ย ฟุตซี่ร้อยเนี่ยขึ้นทำ new high ค่าเงินปอนด์เนี่ย จริงๆแล้วควรต้องอ่อนนะ แต่เขามองว่าเฮ้ยถ้าทรงแบบนี้ก็เดี๋ยวเฟดยังไงก็ต้องลดดอกเบี้ยในอนาคตไง คือมันเหมือนแบบยุโรปฝั่งยุโรปจะอยากลดเนี่ยเฟดยังไงก็ต้องลดแล้วแหละนะครับ ค่าเงินปอนด์ก็เลยเกิดการแข็งค่าทันทีนะครับเนี่ยค่าเงินปอนด์ก็เลยเกิดการแข็งค่านะครับ ส่วนฟุตซี่ร้อยเนี่ยทำ all time high พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยคุณจะทำยังไงดีล่ะ คุณจะไปตามเล่นหุ้นอังกฤษเหรอ ผมว่าแม่งตามไม่ทัน ผมก็เลยแนะนำอันนี้แล้วกันนะครับ เอาอันนี้กันดีไหมนะครับ เดี๋ยวก่อนขอขอเปิดก่อน อยู่ไหนวะ <laughs> คือกราฟหากราฟไม่เจอนะฮะเอาเป็นหน้าผมก่อนนะครับนะครับ แป๊บหนึ่งอ๋ออยู่นี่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  ผมก็มองว่าหุ้นยุโรปอ่ะน่าเล่นเพราะว่าถ้า บี โอ อี มาทำนองนี้ อี ซี บี ก็มีโอกาสจะเป็นทำนองนี้ด้วยเช่นเดียวกันก็คือไม่ไม่โทน hawk แต่เปิดโอกาสว่าจะเป็น dovish เมื่อวานเนี่ยแอนดรูไบเร่นะครับแอนดรูไบเร่ก็เป็นเป็นผู้เป็นประธานธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าก็ไม่ปิดโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมิถุนาเดือนหน้า ไม่ปิดโอกาสปลายเดือนหน้า บี โอ อี จะมีการประชุมไม่ปิดโอกาส นะเขาบอกว่ายังมีโอกาสนะครับ หุ้นมันก็เลยขึ้นไง นะครับถ้าอย่างเงี้ย อี ซี บี ซึ่งก็จะมีการประชุมในเดือนหน้าเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับ ฉะนั้นหุ้นยุโรปช่วงนี้มันก็เลยฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีเช่นเดียวกันวันนี้ผมก็เลยแนะนำว่า น่าจะเข้าไปในกองทุนรวมหุ้นยุโรปแนะนำเลยนะ เอส ซี บี ยุโรปน่าเล่น นะครับเราดูจากกราฟ เอส ที โอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หุ้นยุโรปนะครับมันจะเบรกอีกแล้ว นะฮะเผลอแป๊บเดียวกลับมาเฉยเลยนะครับก็เล่นหุ้นยุโรปก็ได้นะครับสรุปแล้วกองหุ้นอเมริกาเรามีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะครับ มีกอง เค ที Energy เค ที Finance แล้วก็ ที เอ็ม บี ยู เอส Blue Chip มีอยู่สามอันแล้วนะครับผมแนะนำว่าเข้ากองยุโรปด้วยเลยก็ดีนะครับ เอส ซี บี ยุโรปถ้ามันลงมาไม่ยอมขึ้นก็ไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไรนะครับ คุณ นรนอะไรอะนรุนนรุนนรุนทิพย์นรงทิพย์ไม่รู้ออกเสียงไม่ถูกเขาบอกว่าหมกมุ่นมาก นะครับหมกมุ่นมากนะครับเรื่องเรื่องเรื่องเสียงแตก ดังเพราะ อ่ะกลับมากลับมาเรื่องสุดท้ายนะฮะซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับเมืองไทยนะฮะบ้านนี้เมืองนี้จริงๆแล้วมันมีข่าวนี้ตั้งแต่วันที่แปดแล้วแหละผมมาช้านะครับแต่ว่าบูมเบิร์กวันนี้เขาก็เอาข่าวนี้มาเล่นนะครับก็คือ ไทยแรงช็อกนะฮะ นะฮะ อะไร cannabis เนี่ย policy U-turn นะฮะ ก็คือ จะ คือมันมีวันหนึ่งเนี่ย นายกรัฐมนตรีเราเนี่ยก็มีประชุมเหมือนแบบประชุมกับสาธารณสุขประชุมกับมหาดไทยเรื่องเกี่ยวกับ นโยบายเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะครับเมื่อมาเมื่อวันที่แปดนะครับนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาก็เลยแจ้งต่อสาธารณสุขไปอยู่สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องยาบ้า ยาบ้าเนี่ยให้ไปแก้ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขที่ประกาศว่าให้ คนที่ถือครองยาบ้านไม่เกินห้าเม็ดเนี่ยให้ยังเป็นผู้ป่วยให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้ป่วยก่อน นะครับให้เป็นผู้เสพยาให้เป็นผู้ป่วยอะไรเงี้ยนะครับต้องเอาไปบำบัด นายกรัฐมนตรีบอกว่าให้ไปแก้นะครับให้เหลือแค่หนึ่งเม็ด หรือพูดง่ายๆคือ ไม่ว่ามีกี่เม็ดก็ให้เป็นยาเสพให้เป็นให้เป็นผู้ครอบครองยาเสพติดให้ผิดกฎหมายไปแก้ประกาศ นะจากห้าเม็ดก็กลับลงมาเป็นหนึ่งเม็ดซะ นะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะ อันที่สองเนี่ยก็ไปบอกให้สาธารณสุขเนี่ยไปแก้กฎกระทรวง นะครับไปแก้กฎกระทรวงเรื่องของบัญชียาเสพติดเอากัญชาเนี่ยกลับมาอยู่ในบัญชีของยาเสพติด คือต้องเข้าใจก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะมีการพยายามในการออกพระราชบัญญัติกัญชา พระราชบัญญัติกัญชาก็จะเป็นกฎหมายที่จะไว้ควบคุมนะฮะการซื้อการขายการเสพกัญชานั่นแหละซึ่งถ้าไม่ใช่เสพติดก็แต่ว่าก็ต้องมีกฎหมายควบคุมใช่ป่ะแต่พระราชบัญญัติเนี้ย ยังไม่ยังไม่ได้ออกออกมาเลย นะครับแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาก็เร่งที่อยากจะให้กัญชาเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ใช้ได้อย่างเสรี เขาก็เลยแก้เป็นกฎกระทรวงก่อนของใช้วิธีการเล่นทางลัดโดยการเป็นแก้กฎกระทรวงของกระทรวงสาธารณสุขก่อน นะครับแล้วกฎหมายเดี๋ยวค่อยตามมาทีหลังดูแม่งทำสิ สังคมมันถึงได้พังซะขนาดนี้ตอนนี้ ไม่รู้จะเร่งไปเพื่ออะไร นะครับเพื่อความหวังดีปรารถนาดีเหรอหรือว่าเพื่อการพาณิชย์ นะครับก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ นะครับ แต่ว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีท่านก็สั่งยูเทิร์นให้สาธารณสุขกลับไปนะฮะ แก้กฎกระทรวงเอากัญชากลับมาเป็นยาเสพติดซึ่งบูมเบิร์กเช้าวันนี้ก็เล่นข่าวนี้ทันทีนะครับ บูมเบิร์กแม่งก็ใจร้ายนะก็ไปเอาภาพร้านค้าในอะไรรู้ว่า <coughs> ในใน ในตอกข้าวสารคุณดูดิ ขายกัญชากัญชงอุปกรณ์เสพพร้อม คือแม่งประเทศนี้มึง <coughs> มีความสุขกันจัง เรื่องสุดท้ายนะครับกลับมาที่เรื่องหุ้นไทยว่าแล้วเราจะลงทุนกันยังไงนะครับก็อย่างที่เมื่อกี้ได้แนะนำไปก็คือหุ้นปันผลใช่ไหมครับกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าท่านใดคิดว่า อยากจะเกาะเกี่ยวไปกับถ้า แอล ที เอฟ มาแล้วอยากจะได้ผลตอบแทนดีๆแต่ไม่มั่นใจในการลงทุนของตัวเองผมแนะนำว่ากองทุนส่วนบุคคลของ Merchant Partner มันดีมากๆเลยนะครับ ล่าสุดอัปเดต performance นะครับณวันที่สามพฤษภาคมนะครับ ปีนี้เราได้ผลตอบแทนมาที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชนะตลาดซึ่งตลาดเนี่ยก็มีปันผลด้วยนะตลาดเนี่ยมีลบ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เราชนะขาดลอยนะครับกองทุนส่วนบุคคลของ Merchant Partner นะครับ เราพอร์ตของเรามีอะไรบ้างมี ซี พี โอ Carmart เอส ไอ โอ้โหแม่งกล้ามี Carmart ด้วย Fund Manager โคตรเก่งเลย นะครับ เก่งมากอ่ะนะครับก็เขามี Carmart ด้วยมี Sappe ด้วยนะฮะมี ดี บี มี ดี เอ็ม เอส ด้วยโอ้โหอย่างโหดนะฮะมี เอส ไอ เอส บี นะครับมี ซี พี โอ นี่คือ Top Stock Holding นะฮะที่เรามีอยู่นะครับก็ทำผลตอบแทนได้ดีๆนะครับแต่จริงๆแล้วว่าผลตอบแทนดีแค่ไหนก็ยังแพ้แพ้นี้นะ แพ้ใน Stock Radar นะครับใน Stock Radar ผมปีนี้เนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะทำเป็นเล่น แต่ละตัวแม่งโหดกว่าเยอะเลย เอ เอ ไอ บี เอ พี อาร์ เอ็ม เมื่อวาน พี อาร์ เอ็ม ก็มา Asian ซี พี เอฟ เลยอย่างเงี้ยโอ้โห อย่างโหด นะฮะ อันนั้นก็คือตาม Stock Radar ก็ว่าไป แต่อันนี้กองกองนี้ก็นะครับ action จริงนะฮะ บริหารจริงจังนะฮะ private fund ของ Merchant Partner นะครับ ท่านใดสนใจกองทุนส่วนบุคคลของ Merchant Partner นะครับ คอนเซปต์ก็คือเราก็เอาเงินมาให้ผู้จัดการกองทุนเขาเป็นคนบริหารจัดการให้นะครับเขาจัดพอร์ตให้กับเราให้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วผมคิดว่าถ้า แอล ที เอฟ มานะ ตลาดหุ้นไทยก็ต้องดีใช่ป่ะ อีกองนี้เนี่ยมันก็จะดีมากๆ เพราะว่าปีไหนที่ตลาดหุ้นไทยดีกองนี้ก็สามารถให้ผลตอบแทนในระดับแบบเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ได้สบายๆนะครับ ถ้าตลาดหุ้นไทยดีนะ นะครับ อ่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ท่านใดสนใจตรงนี้ก็ขั้นต่ำกองละ ห้า ล้าน ขั้นต่ำคือ ห้า ล้าน เพราะมันเป็นกองทุนส่วนบุคคลนะครับ ถ้าคุณคิดว่า แอล ที เอฟ จะมาแล้ว แล้วคุณคิดว่าหุ้นไทยแม่งจะไม่มีหลุมไม่มากกว่านี้ ก็มาที่กองนี้ เป็นคำตอบนะครับ งดงามพระรามแปดนะครับ เออทำไมไม่ทำไมต้องเป็นพระรามแปดด้วยทำไมไม่เป็นพระรามเก้าก็ไม่รู้ นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันอีกทีหนึ่งวันจันทร์ครับ สวัสดีครับ